สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แมงปองวดวันที่ 16 มีนาคม ให้เลขชุด 3 ตัวบน 583 582 584 942 842 185 เลขชุด 2 ตัวบนล่าง 84 85 83 82 42 47 49 29 39 อาจารย์โกยบ้านไร่งวดวันที่ 16 มีนาคม ให้เลขเด่นบน 3 6 เลขชุด 2 ตัว 03 73 83 93 26 76 86 96 เลขชุด 3 ตัว 303 373 083 583 ล่างให้เด่น 0 กับ 1 เลขชุด 2 ตัวล่าง 30 50 70 90 41 51 71 81 ในงวดวันที่ 1 มีนาคม เลขเด่นบน 8 เข้าหลักร้อยบน 9 เข้าหลักสิบบน เลขชุด 2 ตัว 49 เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวบน 94 ญ้ออินเตอร์พารวยงวดวันที่ 16 มีนาคม ให้เลขเด่นบน 7 9 เลขชุด 3 ตัว 975 978 979 972 เลขชุด 2 ตัวบน 75 79 72 78 ล่างให้เด่น 3 กับ 9 เลขชุด 2 ตัวล่าง 38 39 30 36 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ